อ่ะครับสวัสดีนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตาต้าวิเคราะห์บอลเนาะวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลสามคู่นะครับนะ อ่า มาดูคู่แรกนะครับนะเป็นบาร์เซโลนานะครับนะพบกับนาโปลีนะครับ อ่าเป็นบอลนะครับนะวันที่สิบสองมีนาหกเจ็ดนะครับนะคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงนะครับนะ อ่ะ มาดูสถิติพบกันล่าสุดของคู่นี้นะครับนะบาร์ซ่านะฮะ เสมอกับนาโปลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับนะผลงานล่าสุดนะครับนะของทางนะครับ บาร์เซโลนานะครับนะบาร์ซ่าของเรานะครับนะชนะมายอร์กาหนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะมาดูทางนาโปลีกันบ้างนะครับนาโปลีนะครับเสมอกับโตริโนนะครับนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับหกนัดที่ผ่านมานะครับนะของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานล่าสุดของทางบาร์ซ่านะครับนะยังไม่ ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามนะเสมอสามแพ้ศูนย์ยิงได้สิบเอ็ดประตูและเสียห้าประตูจากการลงสนามหกนัดนะครับไปดูฝั่งของนาโปลีกันบ้างนะครับนะนาโปลีนะครับนะ ชนะสองแพ้เสมอสี่แพ้ศูนย์ยิงได้สิบสองประตูและเสียหกประตูนะครับจากการลงสนามหกนัดนะครับนะ คู่นี้นะครับนะคะแนนนะพี่นะคะแนนจะสูสีกันมาโดยตลอดนะครับนะแต่ผมให้ไปทางบาร์ซ่าดีกว่านะครับนะไปทางบาร์ซ่าดีกว่านะครับ อ่ะต่อไปนะครับนะเป็นลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับเหมือนกับคู่แรกนะครับนะเป็นอาร์เซนอลพบกับปอร์โต้นะครับนะ แต่เวลาตีสามเช่นกันนะครับนะสถิติของคู่นี้นะครับนะปอร์โต้นะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับนะผลงานล่าสุดของฝั่งอาร์เซนอลนะครับ ชนะเบนฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งเนาะ ไปดูผลงานล่าสุดของทางด้านปอร์โต้นะครับนะชนะนะ ปอร์ติโนนเนเนเช่นะฮะ สามประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดหกนัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับนะผลงานล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะคะ ชนะห้านะครับเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงได้นะครับยี่สิบสามประตูและเสียเพียงสามประตูเท่านั้นนะครับจากการลงสนามหกนัดเนาะ มาดูฝั่งของด้านปอร์โตกันบ้างนะครับนะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะยังไม่แพ้ใครนะครับนะชนะห้านะครับเสมอหนึ่ง แพ้ศูนย์ยิงได้สิบสี่ประตูและเสียเพียงสองประตูจากการลงสนามหกนัดนะครับ คู่นี้นะครับนะผมก็ให้ไปทางอาร์เซนอลนะครับนะ แล้วแต่จะตามกันนะครับพี่นะ ต่อไปนะครับเป็น ลีกอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะครับ เบอร์บิงเบอร์มิงแฮมนะครับนะพบกับนะมิด มิดเดิลสโบ เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับนะเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าสถิติพบกันล่าสุดของคู่นี้นะครับนะ มิดเดิลสโบนะครับนะเอาชนะเบอร์มิงแฮมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับนะผลงานล่าสุดนะครับของทาง เบอร์มิงนะครับนะ แพ้ให้กับมิลวอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะ มาดูผลงานล่าสุดของทางมิดเดิลกันบ้างนะครับนะมิดเดิลนะครับนะชนะควีนพาร์คนะครับนะสองประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับมาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดหกนัดที่ผ่านมากันบ้างนะครับนะ ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทางด้านเบอร์มิงนะครับนะชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามยิงได้แปดประตูและเสียสิบประตูจากการลงสนามหกนัดเนาะไปดูฝั่ง มิดเดิลกันบ้างนะครับนะชนะสามนะครับเสมอศูนย์แพ้สามนะครับ ยิงได้แปดประตูและเสียแปดประตูจากการลงสนามหกนัดนะครับนะเอา คู่นี้ผมให้ไปทางมิดเดิลนะครับนะ น่าจะดีกว่านะครับ สถิติพบกันล่าสุดถึงจะได้คะแนนน้อยนะฮะ แต่ผมให้ไปทางนี้น่าจะมีต่ำนะครับคู่นี้นะฮะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ